สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ จะมาพูดเรื่องกับผมเป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ กับเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งนะครับโอ้มหัศจรรย์มากครับสำหรับผมนะจะมาคุยนะในความรู้สึกผมนะครับ ใครท่องคาถาน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอมเพียงเนี่ย เขาได้ดิบได้ดีถูกหวยบ้างขายที่ได้บ้าง มันไม่น่าเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อนะครับ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยผมคิดว่าน้องเขาเนี่ยมีสิ่งแบบ แบบน้องเขามีณ ที่ดี น้องเขามีอะไรที่ดีอยู่ในกายครับ แบบเหมือนแบบเบื้องบนครับเบื้องบนเขาส่งลงมาหาน้องเบื้องบนเขาส่งลงมานะครับ โอ้แล้วก็ศาลแม่ฮันนี่นะครับ สาธุโอ้อย่างนี้เลย น่าจะเป็นลูกศิษย์ ลูกหาแม่ฮันนี่เนาะโอ้ยผมอยากจะลองใช้บ้างครับ น้องอิง น้องอุ๋งอิง น้องอิงอมเพียงสาธุงวดนี้ขอให้โดนหน่อยนะ สักงวดนะน้องอิงอมเพียง น้องอิงอมเพียงสาธุ บุญบารมีน้องเขาดีจริงๆครับ คือผมดูคลิปนะผมจะดูทุกตอนเลยพี่คำมอสก็เหมือนกันครับ ผมก็ดูแกผมชอบมากครับ คืออย่างเงี้ย หลังเวทีนี่นะน้องอิงเขาก็เล่นเหมือนธรรมดาเหมือนเด็กทั่วไปเล่นธรรมดานะครับเขาก็วิ่งเล่นอะไร เซ็นอะไรเซ็นให้คนนี้มั่งออกคลิปอะไรอย่างเงี้ยผมพูดถึงเนี่ยผมไม่ได้อะไรนะผมศรัทธาน้องเขาผมเป็น FC ผมติดตามทุกคลิปเลยทุกคนเลยอังเปาอะไรใครทุกคนเลยผมติดตาม มี FC ทีเนี้ยเพชรพอเขาขึ้นเวทีครับ โอ้โห พอเขาขึ้นเวทีนะอุ๋งอิงขึ้นเวทีเนี่ยคือแบบ มันมหัศจรรย์ คนนี่เต็มเวที ผมดูคนเต็มแล้วก็ เขาเป็นศิลปินเนี่ยนะพอเขาขึ้นเวทีเนี่ยเป็นศิลปินเลยเป็นผู้ใหญ่การพูดกันจาเหมือนแบบมีอะไรแบบช่วยเขาดูแลเขาในการพูดการอะไรในไอ้นี่เขาน่ะในตัวของเขาน่ะโอ้ผมอย่างนี้เลย สาธุน้องหญิง PFC นะ แต่ถ้าพี่โดนรางวัลมาสักงวดเดี๋ยวพี่ ไปให้ได้ละไปให้ได้ละ สาธุถ้ามาเล่นแถวนครปฐมนี่จะติดต่อเข้าไปหาไปเล่นกับน้องนะ พี่ศรัทธามากที่เห็นแล้วพี่ศรัทธา ในความที่ว่าหนูเป็นคนขยันเป็นเด็กที่ เป็นคนดีของพ่อแม่ไม่อะไรมากมายเนาะไข่ใบหนึ่งก็ยังกินกับแม่คนละครึ่งได้เลยเนาะโอ้เก่งมากเลย นอนอยู่คอกควายคอกงัวโอ้โหผมเห็นนะโอ้ยน้องก็สู้ชีวิตมากเลยเปิดหมวกไอ้ร้องเพลงตามตลาดอย่างเงี้ยไปเจอคนพิการก็ไปช่วยคนพิการร้องเพลงนะน้องเขาน่ะไปช่วยแล้วก็ไม่ได้เอาตังค์ด้วยนะตังค์ไอ้ช่วยคนพิการร้องเพลงน้องเขาก็มอบให้คนพิการเขาไม่เอาเลยเขาไปช่วยไปร้องให้ร้องเพลงให้คนพิการ แล้วก็รางวัลเขาก็มอบให้คนพิการเขาไม่เอาน้องเขาโคตร นะอุ๋งอิ๋งอมเพียงอุ๋งอิ๋งอมอุ๋งอิ๋ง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 อมเพียงงวดนี้เต็มๆขอให้ขายกระสอบได้นะเดี๋ยวติดต่อลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะผมราคาดีๆแล้ว นะครับสวัสดีครับ